แล้วทำไมเสียงคุณเศร้าๆจังเป็นอะไรนะ
หนูไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรนะก็ผมได้ยิน
หนูก็โอเคดีหนูก็ไม่เห็นได้เป็นอะไรสักอย่างนึงอะ
มันท้อหรือว่าไงก็ตอนนี้คนเขาชอบอยู่เรื่องนี้เออเนี่ย
ก็ถูกก็ถูกก็จริงก็ใช่ถูกไง
เนี่ยก็เล่นวันเว้นวันเลยคุณ
โอ้โหพี่ พี่จะพูดตอกย้ำซะว่าเพื่ออะไร
พี่ไม่ได้พูดตอกย้ำพี่พูดให้กำลังใจหนูอยู่
หนูโอเคอยู่แล้ว
โอเคไหม
หนูโอเคอยู่แล้ว
ไหวไหมเนี่ย
หนูไหว มาเลย อยากขอก็ขอเลย ขอจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย
เขาชอบเขาชอบครับ
โอ้แต่ว่าไม่เป็นไร หนูก็โอเคดีหนูก็ชอบหนูก็เล่นได้อะ
มึงนี่หลายอารมณ์แท้ เออคุณครับหันหน้ามาคุยกับผมได้ไหมครับ
เอาก็นับหนึ่งถึงสามสินับหนึ่งถึงสามแล้วก็หันไปมองหน้ากันเลยเด้
จริงไหมเนี่ย
พูดจริงกันเด้
หันหน้ามานะ ผมชอบคุณจริงครับ
อาจจะเบื่อ
เฮ้ยให้จับมือเหรอ
ให้จับมือ
จริงไหมเนี่ย
พูดจริง อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย ไอหมาไอหมาไอ ไอหมาไอหมาทะลึ่งไอหมาทะลึ่ง
เอาแล้วครับเริ่มมีอาการแล้วครับ
อุ้ยกูคันอะไรวะเนี่ย อุ้ยครับ
เฮ้ย
คันหน้าคันตา
มันคันไหม มันคันมันคันใช่ไหมมันคันอยู่แล้วล่ะ หนูจะแกล้งมันเลยไอ้ไอ้บ้าเนี่ย นับหนึ่งถึงสามแล้วพี่หอมแก้มน้องไหม
ได้ครับทำไมผมจับคุณแล้วขนตาผมร่วงหมดหน้าเลยครับ ผมแพ้อะไรหรือเปล่าเนี่ย
พี่สกปรกเองหรือเปล่า
ไม่ได้สกปรกครับสงสัยไม่ได้อาบน้ำอยู่บนป่าบนเขาหลายวันหันหน้าไปครับคุณ
ใช่ถูก หนึ่ง
นับไปเลยครับ
สอง
และแล้ว
ทุ่งแสงอง
เออเออ
แสงสาส่อง อา
โอ้
นะเพื่ออา
ก้าวขาไม่ออกเลยเฮ้ย
อาพี่นาอา
เฮ้ย ไปแล้ว
เฮ้ย